นี่จะเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมจะลองเปิด 10 ตัว 1 ครั้งใน ID ไก่เนมา 50บวก50บวก750 ก็เป็น 850 นะครับผมอ้าวส้มหล่นเว้ย <laughs> เอาวิ่งจนกันเอง เก็บอีเวนต์ทุกอีเวนต์นะครับที่ขวางหน้า โอเคครับผมมี 900 แล้วจ้ะวันนี้ที่รอคอยครับนะครับ ไปเลยครับ 1 2 3 ไป ไฟดับให้ผมหน่อยนะครับสีฟ้า
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ซีรีส์เนมา Miracle นะครับ หรือว่าเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่เนมานะครับ เป็นซีรีส์ที่ผมเล่นตั้งแต่ต้นแบบไม่เติมทองสักบาทหนึ่งเลยนะครับ เป็นสายฟรี 100% เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมยังไม่ได้กดเข้าเกม เพราะว่าผมจะบอกว่าถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะได้ทอง login อีก 100 ทองนะครับ ก็ได้ 50 ปกติและ 50 โบนัสนะครับ เป็น 100 ทอง ของเดิมเนี่ยผมจะมีอยู่ 750 ทองนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้ login วันนี้ผมก็จะได้อีก 100 ทองเป็น 850 ทอง แล้วมีอีเวนต์เล่นเก็บทองอีก 50 ถ้าเกิดผมเก็บได้อีก 50 ก็จะเป็น 900 ทอง 900 ทองหมายความว่าเราจะสามารถเปิด 10 ตัวได้ 1 ครั้งนะครับผม นี่จะเป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมจะลองเปิด 10 ตัว 1 ครั้งใน ID ไก่เนมา ไม่เคยเปิดมาก่อนเลยนะครับผมตั้งแต่เล่นมา 40 EP แล้วเนี่ย เดี๋ยวกดเข้าไปครับ ถ้าเกิดผมคำนวณถูกนะฮะวันนี้ผมจะได้ทองอีก 100 ทองนะครับผมนี่เป็น ID ที่ไม่เคยเติมมาก่อนเลยนะครับผมกว่าจะเก็บทองได้ขนาดนี้เนี่ยใช้เวลาขนาดไหนฮะต้องใช้ความอดทนขนาดไหนนะครับผมตอนแรกว่าจะเก็บไว้นี่ไง 50 ทองนี่ผมมีอยู่ 750 นะ login 50 นะครับแล้วก็ต้องได้อีก 50ปึ๊บอีก 50 ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะได้วันนี้เหมือนกันนะ 100 ทองนะครับผมนี่50บวก50บวก750 ก็เป็น 850 นะครับผมนี่ก็ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันนะครับว่าจะเอา ID ไก่นี้มาเปิด 10 สักครั้งหนึ่งนะครับผมลุ้นแพ็คใหญ่ ถ้าเป็น ID สายฟรีโอกาสที่เราจะได้ตัว Big Time โอกาสที่เราจะได้ตัว Show Time มันมีน้อยเพราะว่าเราคงไม่ได้เอาทองไปเปิดแบบตามล่าแพ็คใหญ่แบบนั้นนะครับผมส่วนใหญ่ก็ไปเปิดแบบ Club Selection หรือไม่ก็เปิดการ์ดเขียวตามล่าแบบตามมีตามเกิดไปนะครับผมแต่นี่จะเป็นการตัดสินใจที่ผมจะเอา 900 ทองไปเปิด Show Time ครับ Show Time นะครับผมจะไม่เปิด English League นะจะไม่เปิด Big Time นะเพราะว่าแฟรงค์แลมพาร์ดก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ถ้าเป็นแบบ ID นี้นะ ID นี้นี่ผมไม่ได้เน้น full team นะผมไม่ได้เน้นเอาอรรถรสนะครับ ID นี้ผมจะเน้นเอานักเตะที่เก่งนะครับมีความสามารถที่ใช้ได้ยาวๆนะครับยิ่งตัวไหนใช้ได้ยาวๆเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นตัวหลักใส่ skill อะไรให้เลยนะครับผมมาฝรั่งเศสเนี่ยจริงๆถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีก็ควรเปิดไหมถ้าเป็น คนเล่นใหม่ก็ควรเปิดหาเอ็มบัปเป้ถ้ายังไม่มีนะแต่ถ้าคนมีแล้วผมมีแล้วเนี่ย ID นี้ผมก็มีแล้วนะแต่เป็น แต่เป็นการ์ดเขียวจะเป็นการ์ดเขียวจะเป็นการ์ดเนี่ยเล่นไป333แมตช์ใช่ไหมใช้เยอะมากใช้บ่อยมากนะครับผมผมก็เลยไม่เปิดนะฝรั่งเศสไม่เปิดแล้วกันนะครับผมปกติผมก็จะเปิดแพ็คแบบนี้แหละแพ็ควันจันทร์แพ็ควันพฤหัสที่เปิดแบบ300ทองขำๆอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันต้อง save ทองนิดนึงนะฮะนี่เป็นการตัดสินใจครั้งแรกเลยนะครับผมอ่ะโอเคผมก็จะรับอันนี้50ทอง50ทองนะครับปึ๊บ แต่มันขาดอีก50ทองครับทุกคนผมจะเปิดแพ็ค Showtime ฮะตัดสินใจอยู่พักใหญ่นะครับผมเคยเปิด Showtime ฟรีได้เลวันดอฟสกี้ไปถ้าเป็นแพ็คพวกเนี้ยถ้าเป็นสายฟรีแบบไม่เติมเลยมันมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้เล่น Showtime หรือ Big Time ยกเว้นว่าช่วงนั้นแพ็คนั้นมันมีให้เราเปิดฟรี1ครั้งนะครับแล้วเราดวงดีนะครับแล้วผมดวงดีไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่แรกเลยก็คือเนย์มาร์ใช่ไหมเนย์มาร์ Big Time นะครับแล้วก็เลยปั้น ID ไก่เนย์มาร์มาจนถึงวันนี้แล้วก็ล่าสุดก็ได้เลวันดอฟสกี้ Showtime ไปแบบโอ้โหเหลือเชื่อเหลือเกินเปิดฟรีไปนะครับผมแต่เปิดฟรีรอบนี้เนี่ยผมไม่ได้ไงเปิดฟรีรอบนี้ผมได้อาริซอนไป <laughs> ได้ไปใช้งานด้วยนะ เนี่ยผมคิดว่าผมจะเปิดแพ็ค Showtime แพ็คนี้ครับเพราะว่าใจเนี่ยอยากได้ซาร่ามากๆนะครับผมอยากไล่ซาร่ามาไปเล่นปีกขวาแล้วซาร่าร่างนี้ตัน101ไงจะได้เป็นตัวหลักยาวๆเลยนะครับหรือไม่ก็เป็นรูเบนดิอาสค่าพลังเกมรับโคตรโหดนะครับผมรีวิวไปแล้วในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผมลิงก์ใต้คลิปได้นะเผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวนะฮะเป็นแนวทางการอัพแล้วก็ดูเรื่องของค่าพลังจุดเด่นอะไรต่างๆนะครับดีอาร์สถ้าได้ก็ดีครับแต่โอเดการ์ดมี skill ดีก็ดีครับแต่ว่าถ้าถามผมถ้าความอยากได้3ตัวนี้นะผมอยากได้ซาร่ามากที่สุดนะครับแล้วก็ลองลงมาเป็นดีอาร์สแล้วก็ลองมาเป็นโอเดการ์ดนะครับแล้วก็อย่างน้อยๆนะครับมันก็ยังมีการ์ดไฮไลท์นะครับแถมมาอีก8ตัวนะครับผมเนี่ยมีคาเซมิโร่มีซาลิบามีอาเก้มีแจ็คกิลิสอะไรพวกนี้นะผมว่าโอกาสมันก็มากกว่าที่จะไปเปิด Big Time อ่ะเนี่ยเดี๋ยวกด10ครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะมีโอกาสมากกว่าไปเปิด Big Time แบบนี้นะ Big Time มันก็มีแค่3ตัวใช่ไหมโอเคครับตัดสินใจอยู่หลายวันเหมือนกันนะครับผมตอนแรกว่าจะเก็บทองเพื่อรอลูมินิเก้ Big Time ถ้ามาจะกด10สักครั้งหนึ่งนะครับผมแต่แหมแพ็ค Showtime นี่มันล่อใจผมเหลือเกินครับเดี๋ยวขอเล่นอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับผมเพื่อเก็บ50ทองครับนี่เมื่อคืนเล่นไปแล้ว2ด่านนะครับผมง่วงก่อนมาเล่นด่านที่3ต่อนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพมาเลยแล้วกันนะจะไม่ได้ตัดมาตอนเล่นแบบเพียวๆนะฮะคลิปนี้มันเน้นเปิดเน้นลุ้นมากกว่าที่จะเน้นเล่นนะครับผมแต่ต้องเล่นก่อนเอา50ทองก่อนนะครับผมไปลุยใช้ทีมชุดนี้เลยครับไป
A few moments later.
มา อ้าวส้มหล่นเว้ย <laughs> เอาวิ่งจนกันเอง ส้มหล่น <laughs> อเล็กซานเดอร์สักกลิน ลูกที่สอง ยิงยัดเข้าไปดี ลูกที่สองมา กุนโดกันอเล็กซานเดอร์อีซักสักกลินขอหนึ่งลูกได้ไปไหนแล้วครับพี่โอ้โหเล็งนานเหลือเกิน โอ้ เฮ้ยจิ้มมาจิ้ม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 อย่าให้ยิงอย่าให้ยิง เฮ้ยกุนโดกันจิ้มมาจิ้มมาโดนเลยตี ไข่แตก ไปซ้อนไป สวยข้างในมีฟีมิโน่ครับ Turn ลูกนี้โอ้โห หลังหักไปเลยจ้าแล้วก็ปาลองแนวจนเสาอีก <laughs> ปัดไม่ติด โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้3คะแนนครับมา เกือบไปเหมือนกันน่าจะได้หลายลูกแล้ว เราต้องการอีกนัดหนึ่งนะครับชนะอีกนัดหนึ่งนะครับผมก็ได้อีก50ทองไปเปิดเมื่อกี้บอกผิดเนาะต้องเป็น EP ที่42นะครับไปต่อครับขออีก1แมตช์
A few moments later.
โอ้ยกว่าจะจับคู่ได้ นานมาก ลองใช้อิฮินาโชไปครับ อีซักไม่ฟิต ไปโอ้เราให้ตัวนู้นแล้วเนี่ยไปสวย Turn ลูกนี้เอาใหม่เอาใหม่ภาพจำภาพจำเร็วเกินไปเบรกไม่อยู่ เปิดดีกว่าอีเฮนาโชยิงลูกนี้แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งตรงเปล่าไม่ตรง เอาโดนเปิดมงแล้ววะเอ้ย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 เกือบ เฮ้ยกดออกเหรอกดออกก็หวานสิครับเขากดออกหรือว่าเราหลุดวะ <laughs> เขากดออกหรือว่าเราหลุดเฮ้ยเขากดออกว่ะเสร็จเราเสร็จโจร <laughs> ขี้เกียจเล่น โอ้ยเอ้ยเยี่ยมแม่อาจจะพักเที่ยงอยู่ไงเลยเวลาพักเที่ยงแล้วแบบว่ากำลังพักเที่ยงอยู่แล้วสั่งอาหารมาพอดีไงก็เลยโอ้ไม่เล่นละปิดดีกว่าอะไรเงี้ยนะจินตนาการไปเรื่อย เราก็จะจบ mission แบบไม่ยากเย็นอะไรนะครับผม2แมตช์ไม่โหลดนานเลยโอเค mission แบบไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับบางทีถ้าเราหลุดเองเราก็อย่าไปคิดเองนะครับว่าฝั่งตรงข้ามใช้โปรนะอาจจะเป็นที่เครื่องเราเองอาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตเราอาจจะเป็นที่ตัวเราเองอาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับผมโอเคอย่างไรก็ตามครับก็ผ่านฉลุยนะครับด่านที่3นะครับผมได้มาอีก50ทองทีนี้เราก็จะครบ900ทองแล้วครับ ความหวังของมวลมนุษยชาติคุณคิดดูว่าผมเก็บทองไว้เปิดครั้งล่าสุดเนี่ยคือเปิดซอนฮมินได้มานะครับนานมาแล้วถ้าจะไม่ผิดนะเปิดซอนฮมินมานะครับล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วเนาะ4 สัปดาห์แล้วเนาะได้ทอง login ด้วยนะครับได้จากอีเวนต์เนี่ยอีเวนต์ mission ตรงนี้ด้วยเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ใช้ทองเลยนะอีเวนต์ทองตรงนี้นะก็ได้เท่าไหร่นะ200 150 200เนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้ทองเลยนะครับแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆเก็บ login มาด้วยวันนี้ก็ได้ login อีก100ไงเมื่อกี้ตอนต้นคลิปให้เห็นนะครับแล้วก็เก็บอีเวนต์นะครับขวางหน้าอีเวนต์ที่แจกขวางหน้านะเมื่อวานก็ได้50ทองไปแบบโชคดีใช่ป่ะถ้าเกิดใครได้ดู EP ที่แล้วนะครับวันนี้ก็ได้อีก5ทองนัดที่2เขากดออกไปนะครับผมโอเคครับผมมี900แล้วจ้ะวันนี้ที่รอคอยครับตอนแรกว่าจะเก็บไว้เปิดรอแพ็คของ Epic Big Time Luminike หน่อยนะแต่ว่าอดใจไม่ไหวแล้วครับมี900ทองผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมจะกด10ครั้งสักรอบหนึ่งอ่ะแล้วเป็น ID ที่ไม่เติมเลยเนี่ยถ้าจะกดครั้งหนึ่งนะครับก็คงต้องเป็นแพ็คเพราะเป็นนักเตะที่เราต้องการตำแหน่งนั้นๆด้วยนะเซนเตอร์อย่างปีกขวาอะไรกลางรุกอะไรเงี้ยนะก็ต้องเป็นแพ็คนี้แหละครับจะเหมาะที่สุดแล้วมันก็จะมีตัวไฮไลท์ด้วยอย่างน้อยถ้าเกิดเราไม่ได้ Showtime ขอให้ไฟดับแล้วเราได้ลุ้นไฮไลท์อย่างเอาแบบอาเก้มาอะเอาคาเซมิโร่มาให้หน่อยนะครับผมก็จะดีมากเลยนะครับผมคันจะเก็บทองไว้ ให้ครบสัก 4,500 5,000 เพื่อเปิดตามล่าทีเดียวโอ้เมื่อไหร่จะได้เปิดนะครับสายฟรีแบบไม่เติม 100% แล้วเมื่อไหร่จะได้เก็บครบ 4-5,000 ทองแล้ว 4-5,000 ทองไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วยนะถ้าดวงซวยนะผมก็เลยคิดว่าเก็บให้ครบ900ถ้าครบ900เมื่อไหร่กด10ครั้งหนึ่งนะครับเก็บให้ครบ900แล้วก็รอแพ็คที่โดนใจนะฮะลุ้นวัดใจไปสักรอบหนึ่งนะครับดูซิว่าดวงให้หรือเปล่านะครับผมพี่ทำไมพูดเยอะเหลือเกินทำไมไม่เปิดสักทีหนึ่งใช่ครับ <laughs> ใช่เพราะว่าเปิดครั้งเดียวต้องทำใจหน่อยกว่าจะได้ทองมาขนาดนี้นะ900นี่คือเล่นมากี่สัปดาห์แล้วเนี่ยใช่ป่ะคุณคิดดูว่าก็จะได้50 50ทองมานะครับมาโอ้ถ้าอยากได้มากที่สุดนะครับผมขอซาร่า ดิอาสลูเบนดิอาสนะครับแล้วก็มาตินโอเดการ์ดครับเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่เนมานะครับ EP ที่42 นะครับผม EP นี้วัดชี้ชะตาว่า ID นี้เราจะไปเล่นต่อหรือเปล่าถ้าไม่ได้นี่คือเราอาจจะหมดกำลังใจเลยนะเพราะฉะนั้น <laughs> พี่โคจ๋าให้ผมหน่อยนะครับให้ผมหน่อยนะครับไฟดับให้ผมหน่อยนะครับกด900ครั้งเดียวนะครับผมไม่กดอีกแล้วไม่รู้ว่าจะได้กดอีกในกี่เดือนนะครับกว่าจะได้เปิดแบบนี้อีกทีนึงนะครับผมนะครับไปเลยครับ1 2 3ไปไฟดับให้ผมหน่อยนะครับสีฟ้าสีฟ้า ซาร่าลูเบนดิอาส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 ซาร่าซาร่าเสื้อแดงเสื้อแดง บ้านจะแตกโอ้โห ไอดีเทพนี่ว่า นี่มันไอดีเทพไอดีโคตรเทพโอ้แพ็คที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วก็ได้เลวานอฟสกี้ Showtime ฟรีมารอบโอ้ ได้2ตัว ได้ดีอาร์สด้วยโอ้ยบ้านฮักข้างบ้านข้างๆนี่เขาคงตกใจ ทองฟรีแม่งโคตรขลังครับทุกคน โอ้โหไอดีเทพจัดเลยอะ ทองฟรีแม่งโคตรขลัง โอ้ น้ำตาแทบไหล ไอ้โคตรคุ้มค่าโคตรโคตร ตอนแรกคิดโอ้น้ำตาจะไหลตอนแรกคิดว่าถ้าได้คาเซมิโร่สักตัวเดียวผมก็ดีใจแล้วนะโอ้ซาร่าลูเบดิอาสซาร่าลูเบดิอาสมาทั้งสองตัวเลย น้ำตาจะไหล ขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลาทำใจแป๊บหนึ่งกาแฟก่อนโอ้โห โคตรรักเลยไอดีนี้ไอดีนี้โคตรรักเลยครับทุกคนโคตรรักเลยโคตรรักไอดีนี้สุดๆครับไม่เติมสักบาทได้ขนาดนี้โอ้โห นี่ทองแต่ละเม็ดแต่ละบาทที่เราเก็บมา50 50ทองกว่าจะได้50ทองแล้วได้แบบโคตรคุ้มค่าครับได้ตัวเดียวก็โคตรคุ้มแล้วนะนี่ได้2โอ้ ยนี่เป็นการตัดสินใจที่โคตรถูกต้องผมเลยนะครับเนี่ยแม่ถ้าเกิดว่าได้โอเดการ์ดมาตัวนี้คือแบบ นี่ไอดีโกงอะลูกรักแอดมินมาก <laughs> ลูกรักแอดมินลูกพี่โคนะครับ ไอดีพี่โคไอดีลูกรักพี่โค โอ้ my god โอ้โคตรโคตรคุ้มอ่ะโคตรคุ้ม900ทองโคตรแล้วคุณดูแต่ละตัวที่ผมได้มาเผื่อใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกในซีรีส์นี้นะนี่เปิดซอนร้อยสุดท้ายมาได้ถ้าเกิดใครยังจำกันได้นะครับดูทีมหลักซอนนี่ก็เปิดได้ร้อยสุดท้ายนะร้อยสุดท้ายแล้วแบบเล่นได้50ทองฟรีมาแล้วเปิดร้อยสุดท้ายเลยนะครับแล้วเลวานดอฟสกี้นี่ก็เปิดฟรีมาเปิดฟรีได้มานะ Showtime อ่ะโฟเดนนี่ก็เปิดแบบว่าเกือบจะไม่ได้เลอานี่ก็เปิดฟรีมาได้โอ้เนมานี่คือไม่ต้องบอกเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะที่มาของซีรีส์นี้เลยนะครับผมเพราะว่าเปิดเนมาได้ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ยังไม่ผูก ID เลยนะตอนนั้นสร้าง ID มายังไม่ได้ผูก ID แล้วมีทองร้อยเปิดเนมาได้มาก็เลยแบบว่าเป็นที่มาของซีรีส์นะครับ ID ไก่เนมาเส้นทางการเดินทางเขานี่42แล้วนะครับตอนนี้มีเพื่อนร่วมทางตัวเก่งๆเพียบเลยครับทุกคนสุดยอดโอ้โหเนี่ยฟาบินยงไฟมินโยอะไรโอ้เคอาร์ก็เปิดได้โอ้ยนี่แรกมาโอ้ยจริงมีตัวสำรองอีกแล้วเนี่ยโอ้ยบูโน่ นี่โอ้โหเคียซ่าโอ้ยบัปเป้โอ้ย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 โอ้โหเจ็บคอเลยแป๊บหนึ่ง <coughs> เจ็บคอโอ้โหแล้วได้มาอีก2ตัวโอ้โห ซาร่าลงทีมเลยครับผมแทนตัวไหนดีเนี่ยเอาเคียซ่าไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอ้ต้องเอาโฟเดนไปเป็นตัวสำรองแล้วครับแบบนี้ ขออนุญาตอัพเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่ารีวิวไปแล้วนะครับโอ้อัพเลยแหละโคตรโคตรโคตรคุ้มค่าผมก็จะอัพตามที่ผมรีวิวไปนะฮะเลยลดอันนี้ออกนะครับ 44278 ที่ผมไปนะก็จะได้101นะครับสวยๆเลยโอ้ยเดี๋ยวไปหา skill ใส่ให้นะครับอูเจ็บคอเลย ID เทพนี่นาโอ้โหแล้วไม่ใช่แค่ซาร่าครับและไอ้ลูเบนดีอาร์สมาด้วยนี่เดี๋ยวกองหลังผมมี99 99เกอร์มาร์กยอสเดลิกนี่99หมดแล้วเนี่ยแทนใครดีนะครับตอนนี้เกอร์ก็เก่งใครดีโอ้ถ้าให้เลือกเอาดูดิเกอร์ออกไปก่อนนะถ้าให้เลือกแล้วก็ยืนคู่กันแบบนี้ดีกว่าโอเคอัพเลยครับรีวิวไปแล้วเหมือนกันค่าพลังเกมรับโคตรสวยไอเทมอัพนี้คือเก็บแบบเก็บทุกเม็ดจริงๆนะมีอีเวนต์อะไรมาคลิกเก็บหมดเลยนะฮะโคตรคุ้มค่าว่ะ สวยอัพเลยอัพเลยจริงๆตอนที่ผมรีวิวผมก็จะสอนอัพไปหลายแบบนะครับถ้า auto เลยมันก็สวยดูดีอุ่นค่าพลังเกมรับแต่อาจจะมีตำหนิเรื่องของความเร็วนิดนึงนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับโคตรสวยเอากด auto ไป <coughs> แหกปากหมดเจ็บคอเลยโอ้ยสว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 ยๆโคตรดีใจเลยทุกคนมี Showtime ถึง3ตัวนี่ไม่น่าจะเชื่อว่า ID ฟรีแบบ 100% เลยนะครับเนี่ยโอ้โหสวยจัดเลยครับทุกคนโอเคนะครับขอบคุณพี่โคนะฮะที่ใจดีกับผมสำหรับ ID นี้นะครับโอ้เสียงแหบเลยครับผมโอ้เจ็บคอเจ็บคอครับคอแตกเลยโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมนี่เปิดได้ก็น่าจะยาวๆตอนแรกถ้าเปิดไม่ได้นี่กำลังใจถดถอยนะตอนนี้เปิดได้คือแบบ สุดยอดจริงๆนะครับผมไปเลยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.